เมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับ ผมไปเที่ยวหัวหินกับเพื่อน ไปกันสี่คน เป็นผู้ชายล้วนเลยครับ พอไปถึงหัวหินประมาณห้าโมงเย็น ก็ตระเวนหาที่พักกัน ก็ไปเจอบังกะโลแห่งหนึ่ง สภาพเก่าๆหน่อยครับ แต่ด้วยความขี้เกียจจะหาต่อแล้ว ก็เอาวะ เก่าหน่อยก็ไม่เป็นไร ที่นี่ลักษณะจะเป็นบ้านชั้นเดียวครับ มีห้องกว้างๆ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ประมาณสามทุ่ม พวกผมก็ออกมานั่งกันข้างนอก ซื้อเบียร์มาดื่มกินกัน ผมกินไม่ค่อยจะเก่งครับ แต่เพื่อนมันก็คะยั้นคะยอให้กิน ก็เลยลองกินไปครึ่งกระป๋อง หลังจากนั้นก็นั่งคุยร้องเพลงกันไปเรื่อยเปื่อย จนเกือบตีหนึ่งก็เข้านอนกันครับ ที่นอนจะเป็นฟูกเรียงกันยาวไปกับพื้นครับ ผมนอนตรงช่วงกลางๆ ผมหลับสนิทไปจนถึงเวลากี่โมงก็ไม่ทราบ แต่ก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าปวดฉี่ครับ ผมลุกขึ้นมานั่งกำลังงัวเงียงัวเงียอยู่ แต่พอสายตาเริ่มปรับสภาพได้ ผมก็เหลือบไปเห็นตรงที่ปลายเท้า ว่ามันมีเด็กยืนอยู่คนหนึ่งครับ ลักษณะเป็นเด็กขาดสารอาหารน่ะ เพราะว่าตัวผอมแต่หัวโตมากๆครับ ตอนนั้นผมตัวชาไปหมด ทำอะไรไม่ถูก ก็เลยถามไปในใจว่า ต้องการอะไร แล้วเขาก็ส่ายหัวช้าๆครับ ผมก็เลยลองถามอีกทีว่า ตายที่นี่เหรอ เขาก็ยังส่ายหัวอยู่ บางทีก็ทำแบบตัวสั่นๆเหมือนหนาวด้วยครับ ผมก็เลยบอกว่า อย่ามาหลอกกันเลย เดี๋ยวจะทำบุญไปให้ เขาก็ยังคงส่ายหัวเหมือนเดิม จนความกลัวของผมเริ่มกลับกลายเป็นความรำคาญครับ เพราะว่าตอนนั้นผมปวดฉี่มาก ก็เลยลุกขึ้นแบบว่าเอาวะ เป็นไงเป็นกัน ผมก็เลยกระโดดเตะเข้าไปที่เด็กคนนั้น จนร่างของเขาลอยไปกองอยู่กับพื้นดังโครม สั่นแงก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  เสียงที่ดังขึ้นทำให้พวกเพื่อนตกใจตื่นครับ วิ่งลุกขึ้นมาเปิดไฟ แล้วผมก็ค่อยๆมองไปที่เด็กคนนั้น ซึ่งยังคงนอนสั่นแงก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 อยู่ แล้วพวกเพื่อนมันก็ตะโกนใส่ผมว่า ไอ้ มึงเตะพัดลมทำไมวะ คนนี่ยิ่งร้อนๆกันอยู่